ชูทรัพย์ ส.สละชีพครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันได้
20 กว่าวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซอเอ๊ะที่อุดรครับ
ก็ต่ออิทธิพรใช่ไหมที่เดิมของเราเลย แล้วที่นั้นตอนนี้มีใครเป็นกู้เป้าสอนแล้วมั้ง
ครับ มีตวงทรัพย์แล้วก็ตวงทรัพย์เล็กเยอะอยู่ครับ
ก็เผื่อพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันใช่ไหม
เพิ่มทรัพย์ ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
24เข้า25
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
57 58
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
วันนี้จะต้องมาเจอตีใหญ่เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ต่อยหมัดเตะขา
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิคู่ดีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่อง 3ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรอันดา
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
<coughs> พลาดไปคะแนนเนาะเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
117 ต่อ 119
110 อ๋อเราต่อ2 ปอนด์
ครับ
โอ้โหมันก็ใหญ่เนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ต่อยได้ 116.5มาเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ พอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายๆร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เต็ม 100
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่เนาะ
ครับ
เอาชนะกับใครด้วย ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
สารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็มื้อนี้เต็มที่แน่นอนครับ เป็นกำลังใจให้ครับ
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ